สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินริด้าก็จะมาแนะนำเสนอสินค้านะคะ ไข่มุก สิบสอง ราศี multicolor นะคะ เป็นสร้อยคอที่ดีไซน์สวยมากค่ะ ร้อยคั่นด้วยเม็ดเงินชุบทองคำขาวนะคะ สีก็เป็น สิบสอง ราศี multicolor นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเรือนจี้งานตะขอข้างหน้านะคะ นี่สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินใส่ให้ดูนะคะ เป็นสร้อยคอที่มีความสวยมากค่ะ งานตะขอนะคะเป็น ตัวเรือนเงินชุบทองคำขาวนะคะ ประดับเพชร ซี แซด นะคะ แล้วก็เป็น งานจี้ตัวเรือนโบนะคะ แล้วก็ มีจี้ไข่มุกห้อยลงมาด้วย นี่ พอใส่แล้วโอ้โห แอดมินเนี่ยดูออร่าขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยนะคะ งานงานนี้นะคะ ลูกค้าสามารถดีไซน์ให้เป็น แบบนี้ได้ อืม ไม่โชว์จี้ก็ได้นะคะ ก็สวยนะคะ ดูค่ะ นี่นะคะ ไม่โชว์จี้ก็สวย ดูหรูดูแพงใส่ไปงานแต่งงานวัดงานวานะคะ ใส่ไปได้หมดเลยค่ะ ดูสิคะ แอดมินใส่และแอดมินยังหลง แอดมินยังชอบเลยค่ะ ดูนะคะคุณลูกค้า สวยมากค่ะ นี่นะคะเป็นสร้อยคอที่ลูกค้าสามารถ ใส่ได้สองแบบเลยค่ะ สวยมาก ค่ะ วันนี้แอดมินก็ขอขอขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ